เฮ้ยเจ้าหนูโตขึ้นอยากเป็นอะไรเนี่ย
อยากเป็นทหารก่อน
<laughs> เฮ้ยพ่อครับ พ่อเปลี่ยนแม่บ่อยนะแม่คนเดิมคือเขาไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่เหรอพ่อ <laughs> นี่เดี๋ยวให้พ่อพาเดินงานก่อน เฮ้ยพ่อพาเล่นตั้งแต่เด็กเลยอะ <laughs> เฮ้ยน้องร้องรอบนี้เราเป็นเด็กดีของสังคมปอบน้องเลี้ยงแมวด้วย <laughs> แล้วก็อย่าลืมขอตังค์ปู่เติมเกมก่อน <laughs> ได้มา50 บาทโอ้โห เป็นไง <laughs> เดี๋ยวค่อยเลี้ยงน้องต่อแล้วกัน เฮ้ยอะไรวะเนี่ยมาเด้งไงตอนนี้ เฮ้ยเป็นเด็กฉลาดชาติเจริญ <laughs> รอบนี้เข้านี่ชมรมเตะบอล <laughs> ไปเราเป็นนักกีฬามืออาชีพเฮ้ยเดี๋ยวเราจะเป็นเด็กกับโกโก้หน่อย <laughs> เฮ้ยผู้หญิงเหรอเข้าทักดิ ปาโด่งใส่หัวเขาเหรอ เฮ้ยไปถ่ายตังค์ <laughs> เนี่ยแหละเด็กคุณภาพ ไป <laughs> ถ่ายตังค์ให้หมด เอาตังค์มา300แล้ว <laughs> โอ้โหมีงานเป็นการทำตั้งแต่เด็กๆนั่นแหละอนาคตมั่นคง ถ่ายหมด <laughs> นี่ไม่เลือกงานไม่ยากจนเฮ้ยเอเว่นเอาตังค์มา <laughs> นี่แหละออกจากโรงเรียนมาตังค์ก็500 <laughs> ทำไมกูกลายเป็นหมอได้วะเนี่ย ถ่ายตังค์อยู่ดีแล้วทำไมกูกลายเป็นหมอได้เนี่ย เฮ้ยทักเพื่อนก่อน เป็นไงเราเป็นคนมิตรภาพที่ดีอยู่แล้ว เฮ้ยคนไข้ไม่ต้องห่วงหมอมาแล้ว <laughs> คนไข้บอกขอโทษ <laughs> หมอมือสั่นไปหน่อยหมอเติมมาเยอะ <laughs> เฮ้ยหมอใกล้ตายเหมือนกันแล้ว <laughs> หมอต้องหาอะไรเติมก่อน <laughs> เฮ้ยได้เงินดีอยู่เนี่ย 1,000 ละ นี่เดี๋ยวเราซื้อ ดอกไม้มาก่อนแล้วกัน แล้วก็นี่เดี๋ยวบอกว่าเป็นเด็กแว้น <laughs> เนี่ยแหละหมอคุณภาพ ไปแว้นไปจีบสาวก่อน <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่เดี๋ยวเจอเทคนิคจีบตั้งแต่คนแรกยันคนสุดท้าย <laughs> คนแรกก็แห้วไปแล้วแต่มันต้องติดสักคนอยู่วะ <laughs> นี่คนที่สองมาเลย <laughs> เนี่ยแหละจีบตั้งแต่คนแรกยันคนสุดท้ายคือมันต้องได้สักคนแหละ ไปพาแฟนไปเที่ยว <laughs> เอ้ยต้นไม้เหรอเดี๋ยวไปนั่งกินมะเขือใต้ต้นไม้แล้วกัน <laughs> นี่แล้วก็ขโมยจักรยานมา นี่แหละครอบครัวคุณภาพ <laughs> เฮ้ยเมียท้องอย่างนี้ก็ต้องกอดเมียกินแล้ว <laughs>
No, God!
นี่แหละหมอคุณภาพอยู่บ้านเลี้ยงลูกกอดเมียกิน เดี๋ยวเก็บก่อน <laughs> เก็บของเลี้ยงลูก ลูกจ๋าพ่อมาแล้ว <laughs> ลูกเมินด้วยเมียครับขอตังค์หน่อยครับ เนี่ยแหละสุดยอดพ่อบ้านใจกล้าเนี่ย เดี๋ยวเก็บอึลูกก่อน นี่ลูกแต่พ่อสอนอะไรให้1 บวก 1 เท่ากับ 2เป็นไง <laughs> ขอตังค่าสอนนะครับ <laughs> โอ้โห 1,600อยู่บ้านโง่ๆได้ 1,600 <laughs> เฮ้ยอย่างนี้ก็ซื้อบ้านได้ดิ <laughs> เอาตังค์เมียไปซื้อบ้านแล้วก็ใส่เป็นชื่อเราแทน <laughs> โอ้เมียกลายเป็นยายไปแล้ว <laughs> นี่บ้านเราสวยเกินเฮ้ยหมอไปหมอก่อน <laughs> เฮ้ยโหเมียรับไม่ได้โอ้โหเมียตอมใจตายเลยเหรอโอ้โห เกินไปหรือเปล่า อันนี้อะไร ยิงแม่นๆเป็นไงลากหัวคมๆ <laughs> เฮ้ยเลี้ยงลูกไม่เลี้ยงหลานด้วยว่ะไปไอ้หลานรักโตขึ้นจะเป็นทหารนะ <laughs> นี่เอาให้ลูกก่อน <laughs> เฮ้ยเราใกล้ตายแล้วนี่ว่ะ <laughs> เตะบอลจำตอนแก่ <laughs> นี่เป็นไง บ้านเราหรูเกิน จบแล้วมันเนี่ย ที่เหลือรอเดินเข้าโรงแล้วดิ โรงเปิดต้อนรับแล้ว <laughs> จะมีคนมางานศพมันเนี่ย เดี๋ยวมาดูกัน ตึ๊บ ไม่เป็นไรติดบั๊กเหรอไม่เข้าสักทีเนี่ย เอ้ยมีเพื่อน <laughs> กับมีลูกมางานศพเรา แต่รอบนี้เราจะเป็นคนรวยบ้างดีกว่า <laughs> ลูกคนรวยเกิดมาถึงก็มีตังค์500พ่อครับสวัสดีครับพ่อ ขอตังค์หน่อยครับ
Nope.
รอบนี้เป็นเด็กศิลปะด้วยว่ะ <laughs> นี่เป็นไงเน้นวาดรูป รอบนี้เราจะเป็นแบบเด็กเรียนหน่อย <laughs> ไปเก็บถาดสีมาเยอะ ทักสาวก่อนเรื่องนี้จะขาดไม่ได้ ไปแวะเล่นเกมเอ้าไปอ่านหนังสือโชว์เขาเฉย <laughs> เพื่อนผมทองสบายดีหรือเปล่า เฮ้ยนายแว่นรอบนี้เรามิตรภาพดีอยู่แล้ว <laughs> ไปรอบนี้เดี๋ยวเราไปเล่นจิ้มตูดแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราไปนี่เป็นไงเก็บกล้วยให้อาจารย์ เด็กเก็บกล้วยนั่นน่ะ ไงผมน้ำตาลเอ้ยมันเมินเราอะเฮ้ยกล้าเมินอย่างนี้เลยอ่ะ เราไว้หงพงอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเงินเก็บเงินร่ำรวยเพื่อนใหม่เพื่อนใหม่เราขอลอกงานหน่อยนะ เราขอลอกงานนายหน่อยนะ <laughs> โอ้โหลอกงานเพื่อนใหม่ได้ดิบได้ดี โอ้โหเป็นไง ร่ำรวยอนาคตดี จากการลอกเพื่อน <laughs> นี่แหละ เฮ้ยตังโอ้โหไหลมาเทมาร่ำรวย อย่างนี้ต้องจัดดอกไม้ชุดใหญ่แล้ว ตังเหลือขนาดเนี้ย มา ดอกไม้มา เอ้ย ซื้อลำโบไปเลย <laughs> เป็นไง นักศิลปะเรารวยอยู่แล้ว โอ้โธ่ ขับรถไปจีบสาวก่อน <laughs> นี่แหละ เน้นรวยไม่เน้นหล่อ สวัสดีครับ มีแฟนยังครับ <laughs> จีบหน่อยครับ เป็นไง <laughs> จีบติดตั้งแต่คนแรกเลยวะ ไป โทรบอกเพื่อนว่าจีบเมียได้แล้ว <laughs> ไปไปไป นั่งกินมะขามใต้ต้นมะม่วง <laughs> แล้วก็อย่าลืมขโมยจักรยานเขาไปอีกคันหนึ่ง <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวรอบนี้เราต้องออกไปทำงาน เราจะเลี้ยงลูกไม่ได้แล้ว เฮ้ย เจ้าเหมียว ลูบหัวแมวก่อนไป <laughs> ไปไป อะไรเนี่ย บริจาคเงินเหรอ บริจาคไปดิ เอาตังค์เมียนี่แหละบริจาค <laughs> เฮ้ย เอา เพื่อนไม่อยู่ เพื่อนไม่อยู่แล้วลอกงานใครอะ เอา <laughs> เพื่อนไม่อยู่แล้วลอกงานใครอะ เนี่ย <laughs> ไม่ผ่านเลย โอ้โห เพื่อนทิ้งได้ไงเนี่ย <laughs> เพื่อนไม่อยู่ ตัวลอกไม่มีเลย ไปไปเก็บเงิน เก็บเงินซื้อบ้าน เฮ้ยเฮ้ย ขนาดพลาดเงินยังดีอยู่เลยนะ โอ้โห เงินดีจริงอาชีพนี้ <laughs> ป้าครับ ซื้อบ้านหน่อยครับ <laughs> กดบ้านมา 2,000 เป็นหนี้เลย <laughs> ยืมก่อนแล้วกันป้า ผมยืมตังค์ก่อน แต่ผมมีแล้วผมมาคืน <laughs> เฮ้ย เพื่อนมาบ้านอย่างนี้ต้องคุยกับเพื่อนก่อนแล้ว <laughs> นี่โทรหาครอบครัว แล้วก็บริจาค <laughs> ติดลบ 174 แล้ว <laughs> มึงเอาอะไรไปบริจาคเขาวะ เงินติดลบปะเนี่ย เอ้ย โชว์ตีกอล์ฟไปหนึ่งสเต็ป แล้วก็เลี้ยงหลาน โทรหาครอบครัวก่อน ลูกพ่อ พ่อฝากใช้หนี้ด้วยนะ ก่อนตายก็สร้างหนี้ให้ลูกหลาน พ่อดีๆจริงๆ ไปเดินชิวๆไปเข้าโรงเลย <laughs> อ้าวลุงไปวิ่งอะไรตรงนั้นน่ะ <laughs> นี่เลิกงานก็ดกเหล้ากับเพื่อน <laughs> นี่เป็นไง สอนลูกลอยอวกาศตั้งแต่เด็ก <laughs> เฮ้ยผู้หญิงอย่าล้ม <laughs> ส่งงานก่อนแล้วกัน <laughs> เห็นงานสำคัญกว่าอยู่แล้ว เอ้ย <laughs> โอ้โห ว่าปัดงานทิ้งอย่างนี้ได้ไงเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉายโปรเจกต์ก่อน แท้แน่ <laughs> เฮ้ย ลูกค้าตอบรับอย่างนี้ก็ขายได้เลย <laughs> เป็นไง โอ้โห เฮ้ย เมียไม่ท้อง <laughs> เฮ้ย จบแล้ว โอ้โห เราไม่มีน้ำยาเนี่ย <laughs> เฮ้ยรับไม่ได้หนีไปทำงานดีกว่า <laughs> นี่เล่นกีตาร์ยอมใจ ไปทำงานกบโกยเงิน <laughs> ร่ำรวยร่ำรวยเฮ้ยลุง ยกไหวหรือเปล่าผมไม่ช่วยหรอกผมยืนดูเฉยๆอะ <laughs> นี่มาตรวจงานลูกน้องก่อนเป็นไง โอ้โหบอสที่ดีต้องทำอย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ยตังค์1,000แล้ว <laughs> ร่ำรวยร่ำรวย เฮ้ยเฮ้ยออกกำลังกายบ้าง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยไปซื้อบ้าน อย่างนี้เราต้องซื้อบ้านนี่แล้ว <laughs> บ้าน2,000ซื้อไม่ได้เหรอ <laughs> บ้าน1,000แล้วกัน ไปไป อืมจ๊ะเอ๋ <laughs> แล้วลูกไม่มีแล้วถ้าเมียตายทำไงน่ะ
A few moments later.
เขาชอบใช้ชีวิตคนเดียวเอ้าแน่นอนกูหยิ่งอยู่แล้ว